สวัสดีครับ น้องอ้วน
โอ้โห
น้องอ้วน
เรียกบ่อยๆเลย
ทำอะไรกันฮะ ทำอะไรกัน
ทำเครื่องบินอยู่
ทำเครื่องบิน
เออ แล้วก็
ทำไมกลางวันไม่ทำมาทำกลางคืน
ไม่ตื่น
ไม่ตื่น
ใช่แล้ว
คนดูไม่ตื่น นี่คุมงานหรือว่าไง ขับอย่างเดียว
เปล่า ใช่
ขับอย่างเดียวใช่ไหมซ่อมไม่เป็นหรอก
ไม่เป็น
วันก็ดูแลนาบ้างดิ
นี่เขาทำอะไรกัน
ซ่อมเครื่องบินอยู่ ก็ตก
จะทำฟางซิ่งเหรอครับ
ใช่
เอาพุ่งแบบไหนฮะพุ่ง
เอาพ้นแท่นเครื่องหน่อยพอแล้ว
เอาแท่นเครื่องเหรอ
นะไม่ต้องติดเครื่องหรอก
ไม่รู้ถึงไหน
เอาพุ่งลงดิน
ไม่ติดตูใช้ได้
นี่เราวิธีการก็คือดัดใช่ไหมดัด
เอาเลย
นี่ทำอะไรภายในนี้ทำอะไรบ้างครับ
เป็นที่รอบ
เปลี่ยนใบตีใหม่แล้ว
เป็นได้ไหม
ใบตีนี้ซื้อมาใบละกี่บาทนะ
400
โอ้โหแพงนะ400นี่แพง แพง ปกติเคยซื้อประมาณ370 บาท ถ้า400แพงครับ แต่ซื้อมา400เหรอ ซื้อผิดร้านแล้วถ้างั้นอ่ะฮะ ปกติ370 บาทไม่เกินนี้ฮะ
เนาะ
370ก็แพงแล้ว
ทะลุโลสิ
เขาบวกเปล่าเนี่
บวกอะไรอ่ะ
ยคนไปซื้อบวก นะ ตาไปซื้อด้วยหรือคนนี้ไปซื้อเอง
หนูไปกินยอดมาทำอะไรก็มีไงความคิดไงงั้นเดี๋ยวไม่ได้ตังค์
ก็มันเป็นไง
เฮ้ย
เป็นไงครับ ขาดไปแล้วหรือยังไง
แล้วก็งั้นไอ้แบบมันหลุดมาข้างเนี่ย
หักไปแล้วหรือว่าไงฮะ พังหมดแล้ว
เชื่อมก่อนแล้วว่า
ปรากฏว่าไม่สำเร็จใช่ไหม
ร้อนเนี่ยเหี้ย
ข้างล่างหลุด ดัดไม่ได้
ยังไม่ได้เชื่อม
ไม่ได้เลี้ยง
service อะไรไปบ้างครับเปลี่ยนซีรอบใหม่
เพราะว่าทำกับข้าวไม่เป็นแล้วมา
เป็นซี่ล้อ เป็น
ซีรอบทั้งหมดนี้กี่เส้นนะฮะด้านล่างเนี่ย เคยนับไหมฮะ
วันนี้หนูเห็นมันเช็ดแว่นเว้ยแล้วมันก็ไปตั้งไหนก็ไม่รู้
ไม่เคยอ่ะ
สามมัด
ตู้นี้เขากี่นิ้วนะ
ดูดี
ลูกตีนี่กี่นิ้วอะ
แล้วกูมาถึงมึงหาแว่นกันเลยเช็ด
ปี 20
20
อย่างดีเปล่า
โอ้บางเชียบเลยฮะ บางหมดเลยฮะ บางหมดแล้วนะเพราะหลายปีแล้วใช่ไหมฮะ
ได้
ไปแล้ว
ยังได้อยู่ใช่ไหมช่างยิด <laughs>
ได้
นี่สูตรไหนฮะสูตรใครครับ ฟางพุ่งในสูตรใคร
คิดตาม อะไรแรงไม่ซ้ำพูดไม่ได้
โอ้เราเปลี่ยนตัวในด้วย ตัวในตัวเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ของ
ติดซี่รอบอะ
ของฟาง
ของขวางเนี่ยนั่นแหละ
เหล็กอะไรตัวเนี่ย
ตัวนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ไม่รู้เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
ระหว่างนะ ระหว่างลูกตีกับ ตัวซี่รอบ ด้านข้างด้านใน
อืม
เลิกกี่โมงฮะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย จะเลิกงานกี่โมงครับ นี่จะ 2 ทุ่มแล้ว
ง่วง
นี่อนาคตต้องเปลี่ยนเป็นสแตนเลสให้หมดแล้ว
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
เดี๋ยวรอรางวัลใหญ่ก่อนนะฮะ
ซื้อใหม่เลย
นะฮะ ซื้อได้ถ้าเกิดว่า ช่างชอบอู่ไหนฮะ พูดในกล้องหน่อย
ชอบไปไหนชอบ
นะ
ชอบวรพจน์
ฮะ ชอบวรพจน์เหรอ
ใช่
โอ้โหนี่ FC วรพจน์นี่หว่า FC วรพจน์นะฮะ แล้วนี่อ่ะช่างซันใช่ไหม
ใช่
ช่างซันชอบอู่ไหนฮะ
วรพจน์เป็นไงครับ
โอ้โห FC วรพจน์แล้วป่าแล้วครับ
ชอบทุกอูเลยหมด
ชอบนี้มากกว่า
ฮะ
พรพักสอน
นี่มี FC พรมาสอนแล้ว
ไม่ต้องถามแล้วจ้า FC ไหลอู
ทุกอู่เลย ได้ทุกอู่เลย ทุกอู่นี่ดูรู้สึกว่าหลายใจป่ะ คนหลายใจนะ
หนูรักเดียวใจเดียว
คิดยังไงก็วรพจน์ใช่ไหมฮะ
ใช่วรพจน์
เจ้าของอู่ได้ยินนี่น้ำตาไหลเลยนะ ชอบมานานแล้วใช่ไหมฮะ
นานแล้ว
แต่ที่ขับอยู่เป็นปานอ่ะ
อันนั้น มันถูกเลยซื้ออันนี้
อ๋อเราซื้อตู้มาอีกทีนึงนะ
ใช่
ขับตู้ปาน แต่ FC วรพจน์นะ
ใช่
โหบางมากเลยยังได้อยู่ไหม
ได้อยู่
โอ้โหนี่ยังร้อนเลย นี่การเชื่อมนี่เขาใช้ได้นะใครเชื่อมเขาเนี่ย
อีทช่างอีท
โอ้โหพัฒนาแล้ว โอ้ฝีมือผ่านแล้ว
ก็คือเห็น story ปะ
เกิดปัญหาอะไรครับช่างซัน เมื่อสักครู่นี้ดัดแล้วมันหลุดรอยเชื่อมมันหลุดใช่ไหมฮะ
ท้องฟ้ามันหล่น
ฟันหลุด เราก็จะทำการ เอาแม่แรง ขึ้น แม่แรงขึ้นงัด
ดีดเลยฮะ
ดี
<laughs> ขึ้นครับ เปลี่ยนเขาเปลี่ยนท้องฟางนี่เปลี่ยนตัวใหม่ใช่ไหมฮะ
ตัวใหม่
โอ้โหเป็นไรฮะเมื่อกี้สะดุ้ง
ไฟดูด
<laughs> โอ้ยไฟดูด
ไฟออกดูดดิ
<laughs> จะทำยังไงดูดอะ
เนี่ยตีไปโดนนั้น
นั่นไงเราหัว
อ๋อขาไปโดนตรงนู้นแล้วมือตัวเอง
ตู้มันเปิดอยู่
เห็นมีข้างแอบ
เขาทำงานนี่เขามีแต่ความเสี่ยงนะดู
เราไปอยู่ไกลๆเลยนะกลัว
นี่ มีช่างมาช่วย เคลียร์งาน ทางนู้นก็เจีย ทางนี้ก็ดัด
ก็คนน้อย
พอแล้วครับช่างพอแล้ว ทางนี้ทำงานไม่ได้แล้ว เนี่ยทางนี้ทำงานไม่ได้แล้วฝุ่น
ไป
ฟุ้งหมดเลย
เอา
พอทางนี้ทำก็ทางนี้ก็อยากจะเจียบ้าง
ว่างไง
อ๋อ ช่างภาพเหรอ
อืม
โอ้ช่างภาพจริงเลย เอาเดินหักขอถ่ายรูปบานหนึ่ง 1 2 3ตีถึงเจียขึ้นด้วยครับ1 2 3โอเคครับสวยครับ
อย่างเงี้ย
มีประโยชน์ไหมฮะป่าเนี่ยเขามาช่วยนี่ ทำจริงๆไหม
จริงทำจริง
มา
ใช้ไม่อยากเอา
มาเป็นอุปสรรคทีมช่างมากกว่านะ
อืม
นี่มาช่วยเขาดัดเหล็กนี่ดีกว่า ก็เดี๋ยวค่อยเจียครับเพราะว่าฝุ่นฟุ้งมากเลย แต่กล้อง หายใจไม่ออกแล้ว นี่กว่าจะ
สอง
เป็นรถแต่ละคันได้นี่ฮะ ระยะจะกว่าจะได้นี่ต้อง ลำบากนะฮะ อีกกี่วันถึงจะได้เกี่ยวข้าว อีกกี่วันได้เกี่ยวข้าว
บ้านเลยนี่
ประมาณสิ้นเดือน
สิ้นเดือน
อืม
สิ้นเดือนไหน
สิ้นเดือนนี้แหละ
เดือนอะไรเดือนนี้ สิ้นเดือนอะไรครับ
ข้าวตีเส้นเกี่ยวแล้วรถยังเลย
โอ้เขาจะเกี่ยวกันหมดทุ่งแล้วมั้ง
เดี๋ยวจะหมดทุ่งเลย
รถยังไม่เสร็จเลยอะ บ้านนี้เขามีซุ้มรถเกี่ยว3 คัน อันนี้คันสุดท้ายซ่อม บ๊วยสุดใช่ไหม
เปล่าคันนี้ซ่อมคันแรก
โอ้คันอื่นเขาใช้ได้ปกติ
คันอื่นเขาใช้ได้ไง
ครับ ตัวนี้ไว้ทำอะไรฮะลอกตัวนี้
นี่ไงยกเนี่ย
ยกลงไป10 รอบแล้ว
ทำไมฮะยกหลายรอบแล้ว เพราะอะไรครับ
เอามาลองยกลองก็ยกขึ้น
นึกว่า center ตำแหน่งไม่ได้ โอ้ไฟมันนี่มันจ้าซะเหลือเกิน
ซีนอนกัน
เนี่ย
ส่งแล้วหน้าใสมากเลย
เรา ไม่แรงสุดละ
เอาลง เอาลง
โอ้พุ่งลง
นี่ป่านี่เขาเป็นวัยรุ่นยุคไหนนะ เนี่ยเป็นรุ่นวัยรุ่นยุคไหนนะฮะ
ยุค90
90ยุคนั้นนี่เขาจะมีไอดอลคือเป็นใครนะนักร้อง
อำพล
ไมโคร
ฮะฮะ
ไมโคร
อำพลลำพูน
เพลงฮิตดังๆเขาว่าไงนะ เพลงไมโครอะ ดังๆครับมีเพลงอะไรนะ เต็มถังใช่ไหม
เอาไม่น่าเลยเลยเจ้า
อ๋อนี่เต็มถัง
วัยรุ่นนี่เป็นธรรมดานะจ๊ะจะบอกให้
เป็นถังมันเหล็กนะ
อ๋อรุ่นนี้ยุค
หมาเขาฉายาว่าหมาเหล็กหรือเปล่า
ฉายาอะไรนะ
หมาเหล็ก
หมาเหล็ก ทำไมฮะ
เขาไปขับเรือที่ คลองอะไรอ่ะ
ขับเรือ
เป็นกระเป๋าเรืออยู่เรือม้าเหล็ก
อ๋อเมื่อก่อนนี่ขับเป็นกระเป๋าเรือ โอ้ทำมาหลายอย่างนะ
ม้าเหล็ก
เป็นกระเป๋าเรือคือเก็บตังค์อะนะ
วัดศรีบุญเรืองอ่ะ
วัดศรีบุญเรือง เขาวิ่งจากไหนไปไหนอะวัดศรีบุญเรืองไป เข้าไปทางประตูน้ำ
ไปประตูน้ำ
โอ้แสดงว่า
น้ำ ผ่านฟ้า
เป็นกระเป๋าหรือว่าขับเรือจริงๆทำไมฮะ
ชอบเที่ยวบ๊วยที่สุด อ้าว
ผู้หญิงเยอะ
<laughs> อย่างเยอะ
เหรอ ผู้หญิงเยอะ
นักศึกษาเยอะ
อืม
โอ้นักศึกษารามใช่ไหมหรือที่ไหน
รามราม
ชอบนักศึกษามอไหนมากที่สุดฮะ มอราม
ได้ทุกหมอ
ส่วนใหญ่โอ้โหได้ทุกมอ
พระเจ้าหน่าอินวะ
ปกติ แถวนั้นน่าจะเมื่อก่อนนี่มออะไร ดังที่สุดฮะ สมัยก่อนนะสาวๆ คิวบ๊วยช่วงเย็นเหรอฮะ
อิจฉาปากกูละสิ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มเนี่ยโหสาวเต็มเรือเลยใช่ไหม
จากผ่านฟ้าถึง บางปิ4 ทุ่มพอดี
แต่พูดเลยมันทำไปพูดเลย
ครับ ได้แค่มองก็
วันวันข้อมูล
จะแค่มอง
ได้แค่มองก็ชื่นใจ สุดท้ายก็
โป่งเลย
กลับบ้านเรา
มาตกกับดักสาวคนละฟากคลอง
เราฟังก่อน
อ๋อ นี่ก็นี่ผลิตคนนี้ออกมา
วิ่งย้ายบางกะปิ แพ้ฝั่งนู้น
เมื่อก่อนหมดแหละสิบงซีบีเข้าทำหมด
อืมถึงว่าเนี่ยชำนาญ ชำนาญเรื่องทางเรือก็เลยว่ายน้ำข้ามคลอง
เอาลงลงให้นะ
แต่บอกว่าชอบ
ลองทายยัง
คิวบ๊วยที่สุด บอกสาวๆเยอะ
คิวบัว
เอาลงสุดนะ
ทายไม่แรงยัง
ขายไม่แรงยัง ไม่โดน เฮ้ยมาลงนี้ไม่ถึงเลยอ่ะ
นี่สรุปได้งานอะไรบ้างวันๆนึงอะ
ไม่ได้ไม่โดนแล้ว
ได้เลยเลย
เออ
นะ ก็ดูแล้วน่าจะดึกนะฮะ
ก็ต้องเอาลง
ใช่ไหม
ใช่
ส่วนมากเที่ยงคืนตีหนึ่งเลิก
วันนี้ วันนี้ก็คงไม่เสร็จนะฮะ
วันละชิ้น
ได้แล้วล่ะ
อ๋อมันติดข้างล่างเหรอครับ มันติดท้องเหรอฮะ
ใช่
หมุนแล้วติดท้อง
ไม่ติดหน้าแล้ว
กระทุ้งเข้าไป
ไม่ต้องออก
โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าจะทำได้แต่ละคัน
ท้อง
เราทำไม่เข้าใจหรือว่า
นี่ท้องมัน
เขาต้องทำอย่างนี้กันเพราะว่ามันไม่ได้ประกอบใหม่แต่แรกใช่ไหม
ท้องมัน
ใช่
เราเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนใหม่หมดมันไม่ได้ไง
ใหม่นี่มันต้อง
ตีดัดมาไม่ได้อะ
โอ้เราดัดมาก่อนแล้ว
แต่งใหม่อีก
เข้าทางหน่อย
ถ้าเกี่ยวไปติดไปนี่ทำไง
เหนื่อยไง
ใบล่างห่างแล้ว
อ่า
ดูแล้วคงจะไม่สำเร็จนะง่ายๆครับเดี๋ยวเรา
ขึ้นมาไง
ไปจบคลิปไปหาทานข้าวกันดีกว่า
หิว
ยังมีใครยังไม่ได้กินข้าวบ้างอ่ะ
ยัง
หมดเลยอ่ะเนี่ย
ทั้งหมดเลยนะ
กินยังหนูกินยังครับ
ยัง
ยังเลย
ดึงถอยหลังมาก
ฮะ
ดึงถอยหลัง
อันนี้ก็ซีรอบล่างนี่ได้เปลี่ยนไหมฮะเปลี่ยน
มันก็ง่ายได้
แล้วก็ดาม อันนี้ดามใหม่
ข้างหลังเนี่ย
ใบท้อง
ดามใหม่เขาเชื่อมอย่างดีนะ
ไอ้มาดูก่อนว่าแกงอะไรแกงส้มแล้วก็ปลาจืดๆอ่ะ
ตรงเนี้ยมันโค้งไปเยอะ
แล้วก็ปลาอร่อยด้วย
ไอ้ตัวนี้ไว้ทำอะไรฮะเนี่ย
ข้าวไม่แข็งอ่ะ
เหมือนมีดดาบนะฮะ
เนี่ย
ไอ้ข้าวไม่แข็ง
แต้มเนี่ย
นี่เหรอ
เฮ้ยบ้านกูข้าวแข็ง
เอาไว้ทำอะไรครับมีดาบเนี่ยมีดาบเนี่ย
ไหน
ฮะ
อันเนี้ยไว้ทำอะไรฮะ
ไอ้สับฟาง
ไป มันหมดแล้วเราเปลี่ยนใหม่
ครับ
เอาตอนนั้นได้มามีครบเลย
มีกี่เขาเรียกมีกี่ราวเนี่ย1 2 3 4 5 6
8
กี่อันอ่ะ
8 อัน
ใช่
8นะ แถวละกี่น้ำเนี่ย
20
20
รู้ด้วย
เปล่าถามเขามา
อ๋อแถวละ20นะ นี่คนคุมงาน นะครับคุณคุมงานเขามาอย่างนี้เหรอ
มัน ตรงไหน
โอ้นี่ก็บทแล้วไงฮะ
กระบดกระบด
นี่เขาก็บทนะเนี่ย
ชอบจริงเชื่อตัวนี้
นะฮะ ได้มาจากไหนฮะ
พวกก็ให้มา
โอ้ กบฏนี่นปชป่ะเนี่ย
เวลาลอก
ปี 56เนี่ย
ติดลอก
ติวแต้มเลย ไงมึงมาเอาลอกลง
ทำไงฮะ
เอาลองลงเลย
นะ
โอ้ฮะ
เออ
อาจจะปลดอย่างเดียวเลยครับจะปลดอย่างเดียวเลย
ดึงถอยหลังเลยเที่ย
แกะไม่ได้ปะ
เอ้ยทำไมมันชอบดูถูก
ดันตรงนี้ถอยหลังแล้วดิ
มึงดันเงื่อนถอยหลัง
กูกันวะเอ้ยเหี้ยไม่ร้อนนี่วะ
ดันนี่อุ้ย
เออ ได้ครับ
ปลดอีกครับปลดอีก
ได้
ปล่อยลอกอีกฮะ
ดึงอ่ะมันก็คือมันจะเล่นตรงนี้ไปเลย
ต้องหมุนเนี่ยไปด้วย
ก็หมุน ตอนมันไปด้วย ก็ดึ
สนุกตีนเขาเลย
โอ้แขวนนั่น
โน่นเลย
แล้วก็พันดีๆแล้วก็ร่วงใส่กระบาล
เอาขึ้นรวบไปหมดห้ามเคาะหัวโน่นแหวนโน่น
พันมาเลย
โอ้ มันจะพุ่งมานี่นะ
หัวโดน
อย่าโลภดิ
ไปอะ
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวมันหล่นใส่กระบาล
เอาไม่แรง
ได้ไหมฮะ เราก็
เอาออกบ้างนะแมลงมันร้องนี่
ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะ เพราะว่าดูแล้ว น่าจะอีกนาน ไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอ้แต่งงานแล้ว
ครับ
แมลงไม่ได้ไข่ไว้
ไม่แรงก็ไม่หลุดคนไปนู่น